بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا المصطفى ورسولنا المجتبى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا ورزقنا علما ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมอบรมผู้ปกครองและเด็กกำพร้าในตอนที่ 19 โดยการนำหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมบิชัรฮิกิตาบินจามิอฟินอัคลากวัลอาดาบมินบุลูกินมารอม หนังสือตำราเล่มนี้เป็นหนังสือตำราที่รวบรวมในเรื่องของจรรยามารยาทโดยอ้างอิงหลักฐานมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้อธิบายหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าอัชเชคซอเลห์บินฟาวซานบินอับดุลลาห์อัลฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮ์ หนังสือตำราเล่มนี้ถือเป็นหนังสือตำราหนึ่งที่มีความสำคัญและมีความโด่งดังโดยท่านเชคอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้รวบรวมหะดีษของท่านนบีและจัดหมวดหมู่ในเรื่องของจรรยามารยาท วันนี้ผู้ปกครองและเด็กกำพร้ามาศึกษาไปพร้อมกันในเรื่องของการทำดีต่อเพื่อนบ้านโดยมีหะดีษหนึ่ง ในลำดับที่ 4 รายงานจากท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ รายงานจากท่านอานัสและอ้างถึงคำพูดที่ท่านนบีกล่าวว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮลายุมินุอับดุนฮัตตายุฮิบบะลิจาริฮเอากอละลิอาคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามอัลบุคอรี รหัสหะดีษ 13 และบันทึกของอิหม่ามมุสลิมในรหัสหะดีษ 45 หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีได้กล่าวว่า ข้า ขอสาบานด้วยกับชีวิตของข้าอยู่บนพระหัตถ์หรืออยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ลายุมีนุอับดุลไม่มีบ่าวคนใดหรือไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดศรัทธา โดยการอีหม่าน หรือการศรัทธาที่เขานั้นเต็มเปี่ยม ฮัตตาจนกว่าเขาจะรักเพื่อนบ้านของเขา หรืออีกสำนวนหนึ่งท่านได้กล่าวว่าจนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขา เหมือนกับที่เขานั้นรักตัวของเขาเอง หะดีษบทนี้ถือเป็นหะดีษที่มีความสำคัญโดยอธิบายถึงอะไร ถึงความรู้สึกของเพื่อนบ้าน นำความรู้สึกของตัวเองที่ตนเองนั้นอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีคุณลักษณะที่สวยงาม ให้ เผื่อแผ่ความรู้สึกเหล่านั้นให้กับเพื่อนบ้านนั่นเอง หะดีษบทนี้ท่านเชคซอเลห์บินฟาวซานท่านได้กล่าวว่าคำว่าเพื่อนบ้านถือเป็นสิทธิหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวแบบกว้างๆถึง10สิทธิด้วยกันที่อัลลอฮ์ทรงกล่าวในซูเราะตุนนิซาโองการที่36ดังที่พระองค์ได้กล่าวว่าวะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอาสู่เจ้าทั้งหลายจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ และสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ตั้งภาคีต่อพระองค์ วะบินวาลิดัยนิอิห์ซานะ และหลังจากนั้นอัลลอฮ์ได้พูดถึงสิทธิระหว่างมนุษย์ด้วยกันนั่นก็คือเริ่มจาก บุคคลที่มีความสำคัญที่สุดนั่นก็คือพ่อแม่ จงปรนนิบัติต่อพ่อแม่ วะบิซินกุรบาและจงปรนนิบัติ จงทำความดีต่อเครือญาติวันยาตามาและบรรดาเด็กกำพร้าวันมาซากีนและบรรดาผู้ที่ยากไร้ วันยาลิซินกุรบา และเพื่อนบ้านที่เป็นเครือญาติวันยารินยูนุบ และเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างไกลหมายถึงเพื่อนบ้านที่ไม่ได้อยู่ใกล้เคียง วะซอฮิบิบิลยัง และจงทำความดีต่อสหายคนที่ใกล้ชิดคนที่อยู่ ติดกันหมายถึงภรรยาหรือเพื่อนบ้านนั่นเอง วะบะนิสซาบีนและจงทำความดีต่อคนที่อะไรคนที่เดินทาง คนที่ไม่มีตังที่จะ เดินทางไปสู่ภูมิลำเนาของตัวเองให้เรานั้นได้ช่วยเหลือให้เขาได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของตัวเองวะมามะละกัตอัยมานุกุม และสิ่งที่สู่เจ้าทั้งหลายนั้นได้ครอบครอง อยู่ในซูเราะตุนนิซา โองการนี้ อัลลอฮ์ได้กล่าว พูดถึง ในเรื่องของโองการนี้ถึง10สิทธิด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือสิทธิ ที่บุคคลหนึ่งจะต้องมอบให้กับเครือญาติมอบให้กับเพื่อนบ้าน คำว่าเพื่อนบ้านคืออะไร ท่านเชคได้กล่าวว่าฮุวะฮุวัลลซียูจาวิรุกาฟิสซะกันคือบุคคลที่อาศัย อยู่ใกล้ชิดท่าน คนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่อาศัยใกล้บ้านท่านนั่นเองฟะอินกานะมุสลิมันกอรีบันฟะละฮูซะลาซะตุฮุกูกิน ในกรณีที่เพื่อนบ้านนั้นเป็นมุสลิม และ มีที่พักหรือเป็นคนที่อะไรเขาเรียกว่า เป็นเครือญาติใกล้ชิด เขาก็จะได้รับ3สิทธิ์ด้วยกันสิทธิ์ที่1สิทธิ์ ที่ คนคนหนึ่งนั้นจะต้องให้นั่นก็คือเพื่อนบ้านนั่นเองฮักกุลจาวา สิทธิที่หนึ่งก็คือเพื่อนบ้านสิทธิที่สองนั่นก็คือความใกล้ชิดเครือญาตินั่นเอง สิทธิที่สามนั่นก็คือในเรื่องของสิทธิบทบัญญัติอิสลามที่มุสลิมนั้นจะต้องให้กับ มุสลิมด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการสลามไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในกรณีที่สองวะอินกานะมุสลิมันฆอยรกอรีบินฟะละฮูฮักกอน ในกรณีที่เป็นมุสลิมแต่ไม่ได้เป็นเครือญาติเขาจะได้รับสองสิทธิ์สิทธิ์ที่หนึ่งก็คือเพื่อนบ้านสิทธิ์ที่สองนั่นก็คือการเป็นมุสลิม การอยู่ในหลักการศาสนาอิสลามสิทธิ์เหล่านี้ที่ผมได้บอกในข้างต้น นั่นก็คือ6สิทธิระหว่างมุสลิมด้วยกันและบรรดานักวิชาการมองว่ามากกว่า6สิทธิเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รวบรวมหะดีษหลายตำแหน่งหลายบริบทบรรดานักวิชาการมองว่า30กว่าสิทธิ พี่น้องลองย้อนกลับไปดูในหะดีษในตอนที่หนึ่งผมได้เรียบเรียงสิทธิระหว่างมุสลิมด้วยกันในกรณีที่3วะอินกานะกาฟิรอนฟะละฮูฮักกุนวาฮิดุนในกรณีที่เพื่อนบ้านนั้นเป็นต่างศาสนิก เขาจะได้รับหนึ่งสิทธิ์นั่นก็คือความเป็นเพื่อนบ้านนั่นเอง ความเป็นเพื่อนบ้านคนที่อาศัยอยู่ใกล้กัน จำเป็นอย่างยิ่ง ที่มุสลิมนั้นจะต้องอะไรปรนนิบัติ ประพฤติปฏิบัติดี แก่เพื่อนบ้าน และไม่ริดรอนสิทธิแก่เพื่อนบ้านถึงแม้ว่าเขาจะเป็นต่างศาสนิกก็ตาม นั่นคืออิสลามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในประเด็นต่อมา คำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิ ชีวิตของฉันขอสาบานด้วยกับชีวิตของฉัน อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ลายุมินุอับดุนฮัตตายุฮิบบะลิจาริฮิเอากอละลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ สำนวนต่อมาท่านเชคได้กล่าวว่า ไม่มีบุคคลใดหรือไม่มีบ่าวคนใดที่ศรัทธาเต็มร้อย จนกว่าเขาจะรัก ญาติพี่น้องหรือเครือญาติของเขา หรือพี่น้องของเขา เหมือนกับการที่เขานั้นได้รักตัวเองคำพูดนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นคำพูดที่เรานั้นจะต้องอะไร เผื่อใจจะต้องสร้างความรู้สึกของตัวเองนั้นเหมือนกับให้พี่น้องของเขาหรือให้เพื่อนบ้านของเขามีความรู้สึกเหมือนกัน หมายถึงอย่างไรหมายถึงว่าเขาจะต้องรัก เพื่อนบ้านของเขาเหมือนกับการที่เขารักตัวของเขาเอง ฟะกะมาอันนะกะตุฮิบบุลินัฟซิกันค็อยร ท่านเชคได้ยกตัวอย่างว่าการที่เรานั้นต้องการที่จะอะไร ต้องการที่จะได้รับให้ตนเองนั้นได้รับความดี จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องรักพี่น้องของเขา เพื่อที่จะให้พี่น้องของท่านนั้นได้ประสบกับความดีเช่นเดียวกัน และในทำนองเดียวกัน การที่ท่านไม่ชอบสิ่งใด หรือไม่ชอบที่จะให้ตนเองหรือตัวตนของท่านนั้นประสบกับความชั่วร้ายความไม่ดี จำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนั้นจะต้องอะไร จะต้องเกลียด จะต้องไม่พอใจ ในสิ่งที่พี่น้องของท่านนั้นประสบกับสิ่งที่ไม่ดี หมายถึงการที่เรานั้นจะต้องอะไร ชั่งตนเอง ชั่งความรู้สึกของเพื่อนบ้าน ชั่งความรู้สึกของตัวเองของเพื่อนบ้านนั้นเหมือนกับการที่เรานั้นต้องการที่จะอยากได้อะไรเพื่อนบ้านก็จะต้องอยากได้สิ่งเหล่านั้น เราจะต้องเทใจเราจะต้องให้ใจของเรานั้น เหมือนกับการที่หัวใจของเราหรือตัวของเราต้องการในสิ่งที่ตนเองนั้นประสงค์ปรารถนาเราจะต้องให้พี่น้องของเราเหมือนกับสิ่งที่เรานั้นปรารถนาเช่นเดียวกัน และการที่ตนเองนั้นไม่ต้องการหรือไม่ต้องการที่จะประสบกับสิ่งที่มันชั่วร้ายแน่นอนเพื่อนบ้านของเราก็ไม่ประสงค์ที่จะให้ พี่น้องของเขานั้นประสบกับสิ่งที่ชั่วร้ายเราจะต้องรู้สึก เหมือนกับตนเองนั้นรู้สึกไม่ว่าจะแง่ลบหรือแง่บวกก็ตามดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ดังนั้น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง อะไร ที่จะต้องรัก ที่จะต้องห่วงแหน <coughs> ที่จะต้องเอ็นดู และ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน ในการอยู่ร่วมกันในสังคม ในประการต่อมา วะตะตีอิลันนาซิมาตุฮิบบุอัยยุตาอิลัยกะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องอะไรทำดีต่อเพื่อนบ้าน จะต้องห่วงแหนเพื่อนบ้าน จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน จะต้องเป็นกลาง จะต้องมีความยุติธรรม จะต้องชั่งตัวเอง รู้สึก เอาความรู้สึกของตัวเองนั้น ไปมอบให้แก่เพื่อนบ้านคนที่อยู่ใกล้เคียงกัน สิ่งเหล่านี้คือสิทธิ์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่เรานั้นในฐานะที่เรา อยู่ร่วมกันอยู่ชายคาเดียวกันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ท่านนบีได้กล่าวว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิ คำว่า ข้า ขอสาบานด้วยชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เป็นการสาบานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อเน้นย้ำถึงสิทธิที่มีความยิ่งใหญ่ ส่วนคำว่าลายุมินุอับดุล บ่าวคนหนึ่งจะไม่ศรัทธา จนกว่าเขาจะรักเพื่อนบ้านของเขา เหมือนกับการที่เขานั้นได้รักตัวของเขาเอง สำนวนนี้บรรดานักวิชาการมองว่าเป็นการปฏิเสธ การศรัทธา แต่หมายความว่าการปฏิเสธเหล่านี้ไม่ใช่เป็นการปฏิเสธการศรัทธาอย่างสิ้นเชิง กล่าวได้ว่าการปฏิเสธว่าไม่มีใครเป็นผู้ที่ศรัทธาหมายถึงไม่ถึงขั้นที่บุคคลเหล่านั้นปฏิเสธศรัทธาพ้นจากการเป็นมุสลิมไม่ใช่อย่างนั้น ความหมายนี้เป็นความหมายที่ไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าบุคคลหนึ่ง ไม่มีบุคคลหนึ่งไม่ศรัทธาแสดงว่า ปฏิเสธศรัทธาความหมายเหล่านี้เป็นความหมายที่ไม่ถูกต้องหมายถึงอีหม่านของเขานั้นไม่สมบูรณ์นั่นเองนั่นคือความหมายของบรรดานักวิชาการฮาซามะนาฮูนัฟยุกามาลินอีมาน บรรดานักวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อธิบายในประเด็นเหล่านี้หะดีษของท่านนบีนั่นก็คืออะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ เขาเห็นพ้องกันว่าความหมายคำว่าลายุมินุอับดุล บ่าวคนหนึ่งจะไม่ศรัทธาหมายถึงไม่ศรัทธาอย่างสมบูรณ์นั่นเองลายักมุลุอีมานุฮุ หลักศรัทธาของเขาจะยังไม่สมบูรณ์ ด้วยกับหลักเกณฑ์กออิดะห์กฎเกณฑ์ทางบทบัญญัติ โดยนักวิชาการอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เห็นพ้องกันว่า ผู้ที่ประพฤติ บาปใหญ่ เขาไม่ถึงขั้นปฏิเสธศรัทธา แต่อีหม่านของเขาหลักศรัทธาของเขานั้น มันร่อยหรอ ไม่ถึงขั้นปฏิเสธศรัทธานั่นเองโดยการอ้างอิงหะดีษต่างๆจากท่านนบีที่พูดถึงอีหม่านนั้นมีเพิ่มและก็มีลด ส่วนหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำนวนที่ว่าฮัตตายุฮิบบะลิจาริฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ จนกว่าเขาจะรัก เพื่อนบ้านของเขาเสมือนที่เขารักตนเอง ในประโยคนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้พูดถึงตัวชี้วัด ว่าการที่เราจะให้สิทธิแก่เพื่อนบ้าน ให้เราชั่งตนเอง ให้เราชั่งความรู้สึกของตนเองว่าตนเองนั้นอยากได้อะไร เพื่อนบ้านของเราก็อยากได้สิ่งเหล่านั้น และให้เราชั่งตนเองว่าถ้าหากว่าหัวใจของเราจิตใต้สำนึกของเราไม่ต้องการสิ่งใด ให้เราชั่งว่าเพื่อนบ้านของเราคงไม่ต้องการ สิ่งเหล่านั้นเช่นเดียวกัน นั่นคือ มาตรวัด ของการให้สิทธิ์แก่เพื่อนบ้านนั่นเอง ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคได้กล่าวว่า เราเองเนี่ยไม่ต้องการที่จะสร้างความเดือดร้อน เราเองเนี่ยไม่ต้องการที่จะได้รับความเดือดร้อนจากผู้อื่นดังนั้นเพื่อนบ้านของเราก็ไม่ต้องการที่จะให้บุคคลใดสร้างความเดือดร้อนแก่เขา นั่นคือมาตรวัด และเมื่อใดที่ท่านนั้นได้เห็นเพื่อนบ้าน อยู่ใน การปฏิเสธ หรืออยู่ในแนวทางที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นผู้ที่มีอีหม่านอ่อน หรือผิดต่อหลักการศาสนาท่านจะต้องอะไรตักเตือนเขา เพราะการตักเตือนเขาเนี่ย ท่านต้องการที่จะให้ตนเองนั้นได้รับความดีงามอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องท่านก็จะต้องอุตสาหะที่จะต้องให้เพื่อนบ้านของท่านได้รับความดีงามเหล่านั้นไปด้วย ฟะลาตะรอจารอกะอะลามะซิยะตินวะลามุคอลฟะตินวะลาอิสมินฟะตัสกุตุอันซาลิก และอย่าได้ เห็นพฤติกรรมของท่าน เห็นยังไง เมื่อท่านเห็นเพื่อนบ้านของท่าน อยู่ในความอะไรอยู่ในความ หลงผิด หรือฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนา หรืออยู่ในสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนาและท่านเงียบ ท่านไม่ได้ทำอะไรเลยสิ่งเหล่านี้ถือเป็นการบิดพลิ้วหรือเป็นการหลอกลวง การให้สิทธิแก่เพื่อนบ้าน ดังนั้นการบอกว่าตนเองนั้นรักเพื่อนบ้านจะต้องให้ทั้งอะไร ความดีงามต่างๆจะต้องให้การแนะนำที่ดีจะต้องตักเตือนให้เพื่อนบ้านนั้นอยู่ในหลักการศาสนาที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเพื่อนบ้านเป็นเช่นไร เขามี หลักการที่ไม่ถูกต้องเราจะต้องเตือน เพราะเราต้องการที่จะให้ตัวตนเองนั้นได้รับกับความดีงาม ดังนั้นตนเองก็จะต้องอะไรเผื่อแผ่ในเรื่องของความดีงามเหล่านี้ให้กับเพื่อนบ้านเช่นเดียวกัน ความสำคัญของเพื่อนบ้านมีอยู่หลายหะดีษมากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สั่งเสีย ในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้ทำการประกอบพิธีฮัจญ์อำลา ท่านนบีได้สั่งเสียแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่ายังไง อูซีกุมบินจารี ข้า ขอสั่งเสียแก่สู่เจ้าทั้งหลายด้วยการประพฤติปฏิบัติดีต่อเพื่อนบ้าน ท่านนบีกล่าวซ้ำๆจนกระทั่งบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยคิดว่าอะไรคิดว่าเพื่อนบ้านนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับพินัยกรรมมีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดก ท่านนบี สั่งเสียจนกระทั่งบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย คิดว่าเพื่อนบ้านนั้น จะได้รับมรดก นั่นถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่ท่านนบีนั้นย้ำเตือนในประเด็นเหล่านี้ และมีหะดีษที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ แท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอินกุนตุมตุฮิบบูนะอัยยุฮิบบะกุมุลลอฮุวะรอซูลุฮุฟะฮาฟิซูอะลาซะลาซิคิซอลิน ท่านนบีได้กล่าวว่าถ้าหากว่าพวกท่านนั้นมีความรัก ในการที่จะให้พระองค์ในการที่จะให้อัลลอฮ์นั้นทรงรักพวกท่าน และรอซูลของพระองค์รักพวกท่าน พวกท่านจงรักษาหรือดำรงรักษาสามคุณลักษณะ คุณลักษณะที่หนึ่งนั่นก็คือซิดกุลหะดีษการพูดจริง วะอาดาอุนอามานะห์ การรักษาคำมั่นสัญญาวะฮุสนุนอันจาวาร การประพฤติปฏิบัติดีต่อเพื่อนบ้านฟะอินนาอาซันจารียัมฮุซัยยิอาต ท่านนบีได้กล่าวว่าการสร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน เสมือนว่ายังไงเสมือนว่าบาปเสมือนว่าความชั่วต่างๆเหล่านั้น จะถูกลบ เสมือนว่าความชั่วต่างๆเหล่านั้นจะถูกลบ หมายถึงใครที่ ไปทำร้ายต่อเพื่อนบ้านไปสร้างความเดือดร้อนต่อเพื่อนบ้าน ความดีของเขานั้นจะถูกลบ และความชั่วของเพื่อนบ้านนั้น จะถูกลบ ความดีของคนที่สร้างความเดือดร้อนแก่เพื่อนบ้าน จะถูกลบ และความชั่ว ที่เพื่อนบ้านได้กระทำนั้น ก็จะถูกลบ อัลลอฮุอักบัรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เสมือนว่าดวงอาทิตย์นั้นมันลบล้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหะดีษบทนี้ท่าน อัลบานี ได้ตรวจหะดีษบทนี้อยู่ในลำดับขั้นฮัสซันอยู่ในหนังสือของท่านรหัสหะดีษ2998และมีอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีคำพูดรายงานจากท่านอับดุลลาห์บินอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา กล่าวว่ายังไงละกอดอาตาอะลัยนาซะมานุน มีช่วงยุคเวลาหนึ่งมันมาประสบแก่เรา เอากอละฮีนุนในช่วงเวลานั้นๆได้มาประสบแก่เรา มาอะฮัดุนอะฮักกุบิดีนาริฮิวะดิรฮะมิฮิมินอาคีฮินมุสลิม ท่านได้กล่าวว่าไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่จะมีสิทธิ์ ในการได้รับเงินทอง มากไปกว่าพี่น้องของเขาที่เป็นมุสลิม ซุมมันอานอัดดีนารวัดดิรฮัม แต่ณตอนนี้ เงินทองนั้นเป็นสิ่งที่รักยิ่ง สำหรับบางคนในหมู่พวกเรามากไปกว่าพี่น้องของเขาที่เป็นมุสลิม พอฉันได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากัมมินจารินมุตะอัลลิกินบิจาริฮิเยามันกิยามะฮ์วะยะกูลยาร็อบ ฮาซาอักละกะบาบะฮูดูนีฟะมะนะอามะรูฟะ ท่านนบีได้กล่าวว่ามันมีกี่มากน้อยเพียงใดแล้วที่เป็นเพื่อนบ้าน ที่ถูกแขวนด้วยกับสิทธิของเพื่อนบ้านของเขาในวันกิยามะห์หมายถึง ถูกคิดบัญชีถูกชะล้างบัญชีถูกสะสางระหว่างสิทธิ เพื่อนบ้านของเขา จนกระทั่งเขากล่าวว่ายาร็อบโอ้ผู้อภิบาลของข้าฮาซา บุคคลนี้แหละคือบุคคลที่ปิดประตูบ้าน หมายถึงไม่ใยแสต่อเพื่อนบ้านนั่นเอง ฟามานาอามารูฟะ และตานีขี้เหนียวไม่ยอมที่จะเผื่อแผ่ความดีงามเหล่านี้แก่เพื่อนบ้าน วันอียาซุบิลลาฮิมิงซาลิก นั่นคือสิ่งที่บรรดานักวิชาการได้เล็งเห็นถึง การทำดีต่อเพื่อนบ้านถือเป็น คุณลักษณะหนึ่งของการมีจรรยามารยาทที่ดีงามดังนั้นขอฝากผู้ปกครองและเด็กกำพร้าพยายามที่จะเผื่อแผ่ สร้างความใกล้ชิดกับเพื่อนบ้านสร้างความสนิทสนมแก่เพื่อนบ้าน สร้างความรักใคร่ซึ่งกันและกันเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัยในยามที่เกิดวิกฤต อะไร ที่สามารถจะช่วยได้จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเขาจะต้องหยิบยื่น การช่วยเหลือให้แก่เพื่อนบ้านของเขา และจะต้องดูสิทธิเพื่อนบ้านของเราถ้าหากว่าเพื่อนบ้านของเราเป็นพี่น้องเราจะต้องให้สิทธิมากหน่อยนั่นก็คือ3สิทธิ แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นเครือญาติเป็นมุสลิมด้วยกัน เขาจะต้องให้สิทธิทั้งเพื่อนบ้าน และสิทธิระหว่างมุสลิมด้วยกันแต่ถ้าหากว่าเพื่อนบ้าน เป็นต่างศาสนิกเราจะต้องให้สิทธิแก่เขา ในเรื่องสิทธิของเพื่อนบ้านนั่นเองดังนั้นขอฝากประเด็นเหล่านี้เป็น ความรู้ ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังว่า พี่น้องผู้ปกครองและก็เด็กกำพร้าตลอดจนบุคคลทั่วไปที่ฟังคลิปนี้ จะเป็นข้อคิด และเตือนใจ ในการประพฤติปฏิบัติ ดีต่อเพื่อนบ้านก็หวังว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีความรู้สาระต่างๆเพื่อที่จะมาเติมเต็มในเรื่องของจรรยามารยาท ก็ขอฝากด้วยกับ ปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์